ไปเห็นคัลแลน พี่จอง กับแม่จูดี้เก็บหมากค้อ ในใจก็คิดว่าเป็นหยังพวกเจ้าบ่เฮ็ดกิน มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดกินเองซะเลย เริ่มแรกก็ปอกหมากค้อไปก่อน บู๊ย สีเหลืองเป็นตาแซ่บอีหลีเด้ มื้อนี้เฮาสิบ่เฮ็ดน้ำปลาหวาน แต่เฮาสิเฮ็ดปลาร้าหวาน ขั้นแรกใส่ไปเลยน้ำตาล สอง ผงนัว สาม ข้าวคั่ว สี่ พริกป่น มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆเด้อ ส่วนประกอบสำคัญที่ขาดบ่ได้คือปลาร้า มื้อนี้ใส่ Plara Maerien ฝาส้ม เทลงไปกะเอาเด้อ มื้อนี้สิบ่ใส่น้ำปลา โคเล่โคเล่ให้ส่วนผสมเข้ากัน เบิ่งสีสันเป็นตาแซ่บอีหลีเด้ แต่ว่าก่อนสิกินเองต้องหาหนูทดลองก่อน
มีหยังอีกบัดที่นี่ มาเด้อครับพี่น้องคำใหญ่โตๆคือเก่าครับกับบักค้อครับ อ้าย แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง